ค่ะ ดีดีใจมากนะคะ ที่มาในงานวันนี้ แหม่มคุณแหม่มวิภาวดี ไม่น่าเชื่อว่าหลายปีที่รู้จักรู้จักกันมา คุณแหม่มยังสวยและเสียงยังดีที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแหม่มเพื่อนเป็นคน อย่างนี้เลยยกนิ้วสำหรับความที่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ไม่มีสิ้นสุดเลย เยี่ยมจริงๆและลึกถึงบุญคุณพ่อแม่งานบวชครั้งนี้ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังสำคัญที่สุดคือ คุณแหม่มวิภาวดีต้องการทดแทนบุญคุณคุณแม่ยิ่งใหญ่มากที่สุด ชื่นชมจริง ๆ ค่ะ ชื่นชมมากค่ะ
ครับส่วนผมก็ ที่จริงผมก็ รู้จักกันคุณแม่เครือนะครับคุณคุณยายเครือ ผมกับคุณยายเครือเนี่ย เอาจริงๆแล้วเหมือนกับแม่กับลูก นะครับเรามีความผูกพัน เรามีความลึกซึ้ง มากมายที่จะบรรยาย ในวิดีโอนี้ นะครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ แต่ผม มีความลึกซึ้ง ไม่สามารถที่จะ กล่าวบรรยายได้นะครับ ในวันนี้ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณคุณยายเครือ และคุณแหม่ม วิภาวดี และพี่น้อง ของของยายเครือทุกๆคน นะครับ ที่ ที่ ที่ทำในวันนี้นะครับที่ที่ งานบวชในวันนี้ให้กับลูกให้ให้กับหลาน นะครับผมซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณครับที่ผมมาได้ร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ